สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยคะเราจะมาพบกันในเมนูของ brownie Cheesecake นะคะ แต่ว่าลืมภาพเก่าๆของ brownie Cheesecake ไปเลย brownie Cheesecake โดยปกติเขาจะทำเป็นสี่เหลี่ยมกันใช่ไหมแล้วเพื่อใส่ถาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำเป็นลักษณะของแบบนี้ค่ะ เป็น brownie Cheesecake แบบปอนด์แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยแมคคาเดเมียคาราเมลอีกทีหนึ่งนะคะ
The rent was due on the twenty-fourth. The whole place gonna hit the floor. My poor lady brings the spice to the cook. Yes, never have to ask her twice. When she pull that face and turn the heat, they're gonna shake it out in the street. Come on.
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลนะคะ แต่น้ำตาลตัวนี้เนี่ยเราอ่ะใช้เป็นน้ำตาลทรายทองนะคะ เพราะมันให้ความหอมมากกว่านะคะ ส่วนเนยนะคะ เราก็จะใช้เป็นเนยแบบเกรดพรีเมียมหน่อยนะคะ มันจะทำให้ brownie ของเราเนี่ยมีความหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ แป้งเราจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ก็เช่นกัน แนะนำให้ใช้พวกแบรนด์ดีๆยี่ห้อดีๆไปเลยนะคะ มันจะทำให้แบบว่าขนมเราแบบไหนๆก็ทำทั้งทีแล้วว่าใช้เวลาเท่ากันใช้ของดีๆนะคะส่วนพวกนี้นะคะจะเป็นส่วนที่แบบว่าเราผสมเข้ามาให้แบบว่าตัดรสหวานการเลี่ยนของพวก brownie นะคะ ก็จะมีแบบลูกเกดนะคะ หรือใครไม่อยากใช้ลูกเกดนะคะ ก็ใช้เป็นพวกผลไม้อบแห้งอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นพวกช็อกโกแลตเม็ดแบบนี้นะคะ ที่ใส่ลงไปนะอาจจะมีถั่วสักหน่อยนึง พวกถั่วนี้ก็ใช้เป็นอาจจะเป็นเม็ดมะม่วงก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นพวก nut อื่นๆก็ได้นะคะ ก็ลองไปอะไรไปดู เฉพาะสามอย่างนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบฟรีสไตล์นะคะ จะใส่อะไรก็ได้ หรือไม่อยากใส่เลยก็ได้นะคะ brownie เนี่ยถ้าในส่วนของของเชฟเองนะคะ เราจะไม่ร่อนแป้งนะคะ เพราะเราไม่ต้องการ texture ที่มันแบบแน่นแน่นแบบว่าแน่นแน่นมากๆอย่างนั้นนะคะ คือต้องการ texture ที่มันแบบออกหนึบๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราผสมครั้งแรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องเลยด้วยซ้ำนะคะ ใช้แค่ตะกร้อมือนี้ก็พอค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ๆนะคะ ตอนละลายเนี่ยเราไม่ต้องถึงกับละลายให้มันเป็นน้ำมากนะคะ คือละลายประมาณนี้พอนะคะ วิธีการละลายเนยก็คือเอาเนยไปแบบว่าเข้าเวฟอะทีละสามวิสามวินะคะ ก็พอแล้วนะคะ หรือถ้าใครอุ่นเตาไว้ก่อนเนี่ย ก็เอาใส่เข้าไปในเตาที่เราจะอบขนมก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ นี่เราจะตีน้ำตาลทรายกับตัวเนยซะก่อนนะคะ เนยกับน้ำตาลเนี่ยพอเราตีไปสักพักนึงเนี่ย มันจะแบบว่ามีความเป็นสีครีม แบบสีอ่อนลงอ่ะ นี่พอสีอ่อนลงแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ไข่ตามลงไป ค่อยๆคนนะคะ พอคนแล้วมันก็จะได้เป็นเนี่ยออกลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราถึงค่อยๆใส่แป้งกับผงโกโก้ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่แป้งลงไปนะคะ เนี่ยคนแค่พอเข้ากันอย่างนี้ก็พอนะคะ คืออย่าตีนานไป เพราะว่าถ้าเราคนนานไปเนี่ย ตัวเนื้อมันจะแน่นมาก คือเวลามันแน่นมากเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะ เราต้องการแค่ความหนึบแต่ไม่ใช่แบบว่าแน่นแน่นซะจนแบบไม่มีรูโพรงอากาศเลยนะคะ นี่นะคะ พอทุกอย่างเข้ากันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่ พวกเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป เราจะไม่ใช้ตะกร้อมือตีแล้วนะคะ เหตุผลก็คือไม่งั้นพวกนัดพวกอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเข้าไปติดอยู่ในซอกซี่ตะกร้อแบบนี้นะคะทำให้แคะออกยากนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นพยางนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเทใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำหน้าชีสกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปอบค่ะ นี่เป็นวิธีการเตรียมพิมพ์นะคะ ถ้าเราใช้พิมพ์วงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้พิมพ์ประมาณสองปอนด์นะคะ ก็คือเราก็ตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปวงกลม แล้วก็ทาเนยขาวก่อนนะคะ แล้วก็เอากระดาษใส่ลงไป แล้วก็ทาเนยขาวอีกทีนึงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็พันรอบๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเคาะออกมันจะเคาะง่ายนะคะ แต่เราจะต้องโรยแป้งเพื่อเคาะพิมพ์ในนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้มันร่อนง่ายๆ อ่ะเกลี่ยเราไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวที่เป็นส่วนชีสข้างบนกันนะคะ ในส่วนของครีมชีสนะคะ ตัวครีมชีสตัวนี้นะเวลาที่ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยปกติเราจะแช่ไว้ในตู้เย็นใช่ไหมคะ ควรจะเอาออกมาวางในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวครีมชีสเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่สามอย่างเองค่ะ ก็มีครีมชีสน้ำตาลทราย อันนี้เราใช้น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นแค่ไข่ไก่นะคะ ขั้นตอนการตีนะคะ เดี๋ยวเราจะตีครีมชีสกับน้ำตาลก่อนนะคะ ก็จะตีด้วยหัวใบไม้แบบนี้นะคะ ค่อยๆตีด้วย speed ต่ำก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำตาลกับตัวชีสเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม speed ขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีแรงแต่ที่แรกอะน้ำตรงน้ำตาลมันจะกระเด็นออกมานะคะ พอเราตีไปสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดเครื่องแล้วก็ปัดขอบอ่างสักครั้งนึงก่อนนะคะ ก็ตีไปนะคะ จนสังเกตว่าไม่มีแบบว่าเป็นเม็ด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 แล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ไข่ลงไปนะคะ ก็ผ่อนเป็น speed เบาสุดนะคะ สำหรับบราวนี่ Cheesecake ที่เราจะอบนะคะ เตาอบของเรานะคะ ถ้าใครมีฟังก์ชันที่เป็น สามารถแยกได้เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันนะคะ ให้เลือกใช้แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นไฟล่างกับพัดลมนะคะ ไฟบนเราจะไม่ใช้นะคะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ คือเราจะไม่อบจนกระทั่งสุกแห้งนะคะ แต่เราจะอบแบบสุกประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ พอเราคนละลายเสร็จแล้วเนี่ยเราอ่ะจะยังไม่เอาแบบถั่วมาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้อะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะเอาตัว แมคคาเดเมียเนี่ยมาใส่กับตัวนี้ แล้วก็ไปโรยหน้าทีเดียวเลยนะคะ เรายังจะไม่ใส่ตัวนี้แต่เราเตรียมไว้ก่อนได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับบราวนี่ Cheesecake แบบพรีเมียมของเรานะคะ หวานให้สุดค่ะ แต่ไม่ได้หยุดที่เบาหวานนะคะ หวานให้สุดแล้วไปหยุดที่การออกกำลังกายค่ะ